สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่เดิมเลยนะฮะมีรถครอบครัว7ที่นั่งเข้ามาใหม่อีก1คันนะฮะ นี่เลยนะครับใครที่กำลังมองหานะครับรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับ ผ่อนเบาๆนะครับแล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยได้เป็นสีขาวรถบ้านด้วยนะฮะคันนี้ซื้อสดไม่มี VAT นะครับนี่เลยนะครับกับเจ้าตัว ISUZU MU-X นะครับ 1.9 DA DVD Navigator ขับ2นะครับเกียร์ออโต้ปี 2016 นะครับ เป็นรถบ้านนะครับคันนี้ รถบ้านมือเดียวนะครับนะเพิ่งซื้อเข้ามานะครับราคาป้ายแดงก็อยู่ประมาณ1.4 ล้านกว่านะครับแต่ตอนนี้นะครับรถกี่ปี16 17 18 19 20 21 22 23 24รถ 7-8 ปีนะครับนะราคาเราเปิดขายเพียง 689,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะหรือว่ากำลังมองดู คลิปนี้อยู่นะครับสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่เบอร์ 084-384-8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดนะครับก็รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นตัว MU-X นะครับตัวโฉม ก่อน Iconic นะครับก่อน Iconic นะครับจะเป็นตัว 1.9 นะครับ DVD นะครับเป็นตัว DDI Blue Power นะครับ150แรงม้านะครับเครื่องยนต์ดีเซลไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผม นี่นะฮะโคมไฟแบบใสๆเลยนะครับ ไฟ Daytime Running Light จะอยู่ด้านล่างนะฮะตรงข้างๆไฟตัดหมอกนะครับตัวรถนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับเป็นรถบ้านนะครับซื้อสดไม่มีแวกไม้อยู่ 200,000 กว่าโลนะฮะ200,000 กว่าโลประวัติศูนย์ นะครับ ตัวนี้กันชนหน้าชนหลังจะเป็นสี two-tone นะฮะ สีตัวรถตัดกับสีเทานะครับ องค์มงล้อแม็กต่างๆเดิมๆฮะกระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับได้ไปทะเบียนนี้เลยนะครับ นี่นะฮะสวยๆนะครับ โคมสั่งต่างๆเดิมๆรถบางๆเลยนะครับ รถบางๆเลยนะฮะนี่โคมสั่งนะฮะกริบๆเลย นะฮะตัวนี้รัดด้วยกับตัวยาง Bridgestone นะฮะปี 2020 สัปดาห์ที่ 45 นะฮะ ล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะฮะดิสเบรก นะฮะ นี่นะฮะช่วงลงช่วงล่างนะครับสวยๆนะช่วงล่างสวยๆเลย ครับผมนี่เลยนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อไม่มี นะครับบันไดข้างจะเป็นบันไดข้างเดิมนะครับ นี่นะฮะกุญแจจะเป็นกุญแจ keyless นะฮะตัวนี้ก็คือมันจะมีกล้องนะฮะติดหน้ารถมาให้จากโรงงานเลยนะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังนะครับ นี่บางๆเลยนะฮะมี roof rack มาให้นะครับ กล้องด้านหน้าจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่นะฮะมีกล้องด้านหน้ามาให้นะครับผม นี่นะภายในนะฝั่ง ผู้โดยสารนะฮะน็อตเนื้อต่างๆไม่มีขยับเลยนะ scuff plate นะฮะ ติดมาให้แล้ว ตัวน็อตฝั่งนี้นะครับ เดิมๆนะฮะ ตะเข็บเป็นอาร์ตนะลูกค้า ชัดเจนเลยนะครับผมนะรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับ ปรับสภาพยังไม่เป็น 100% นะครับเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะฮะส่วนตัวเบาะสวยๆเลย นี่นะฮะกระจกไฟฟ้านะครับ นี่คมสันแบบคมกริบเลยนะครับผม นี่นะฮะ สวยๆตัวนงตัวน็อตต่างๆนะครับ นี่เม็ดอาร์ตนะครับผม นะครับมาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับเปิดบริการทุกวันเวลา9 โมงถึง6 โมงเย็นนะครับ นี่นะครับเบาะด้านหลังก็นะครับ เบาะจะเป็นเบาะ3แถวนะครับผม นี่เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้มีจอมาให้ นะจอขนาด 10.5 นิ้วนะครับผม จอมาให้นะดูหนังฟังเพลงนะครับมีตัวที่เสียบนะครับชาร์จแบต USB นะครับ เบาะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ 689,000 บาทนะครับ ดิสเบรก4ล้อเลยด้วยนะครับ ไฟท้ายนะครับยังไม่เป็นแบบ LED นะฮะยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะครับ นี่เลยสวยๆนะช่วงล่าง นี่นะฮะปลายท่อต่างๆเดิมๆนะครับมีระบบ ESC นะฮะตัวกันลื่นไถลนะครับแล้วก็ ตัวกล้องถอยหลังด้านหลังเนี่ยมันจะอยู่จุด center เลยนะครับผม อ่ะมาดูภายในนะครับตัวตะเข็บเป็นอาร์ต น็อตต่างๆนะฮะ หน้าหลังเดิมไม่มีขยับเลยนะครับ นี่เบาะสวยๆนะครับเบาะตรงนี้สามารถพับได้นะ นี่นะครับพับแบบนี้ได้เลย นี่พับราบได้เลยนะครับวางของแบบสบายๆด้านหลังนะครับ เครื่องมือต่างๆนะครับอยู่ครบ นะ689นะครับผม นี่ตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตนะฮะ สวยๆนะครับผม ตัวนี้ติดกันรอยมาให้แล้ว ครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ ก็สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะฮะไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าไฟแนนซ์นะครับต่อมาได้เลยกุญแจจะเป็น keyless นะครับ นี่นะครับเบาะ ต่างๆน็อตต่างๆเดิมๆเบาะนะครับไฟฟ้าปรับได้นะ หลังขึ้นลง6ทิศทางนะครับผม นี่นะฮะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับยังไม่มี cruise control นะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ เป็น push start ด้วย แจแบบนี้นะครับ นี่เลย ไมล์คันนี้อยู่ที่200,000นะครับ 208,000 กิโลนะครับ นี่นะครับ 208,000 กิโล นี่เลยนะครับประวัติศูนย์นะครับ มีที่วางแก้วน้ำนะครับ นี่ฮะจอตัวกล้องข้างหน้านะครับ Air Auto นะครับ กล้องถอยหลัง นะครับผม ตัวนี้จะเป็น DVD FM AM USB Bluetooth นะครับ HDMI ได้หมดเลย นะครับสวยๆนะครับผม น่าสนใจนะฮะน่าสนใจนะครับ ด้านล่างนะครับ นี่นะครับไม่มีสนิมเลย สวยๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับ พาไปดูห้องเครื่อง ตัวนี้เป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะ DDI Blue Power นะครับผม ตัวน็อตต่างๆไม่มีขยับเลยนะครับ เบรก ABS นะครับผมห้องเครื่อง สะอาดสะอาดเลยนะฮะ มาร์คโรงงานอยู่ครบทางลงทางหน้านะครับน็อตไม่มีขยับเลย นี่นะฮะ RZ4E นะฮะ ตัวรหัสเครื่องนะครับผม นี่นะครับก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ 084-384-8404 ว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับก็ ISUZU MU-X 1.9 นะครับ DVD Navigator K Auto นะครับปี 2016 ไมล์ 208,000 นะฮะราคา 689,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 นะครับดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะครับก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับนี้ผมไมค์คาก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ